สวัสดีครับ อยู่กับผมปลื้ม01นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาประจำเดือนสิงหาคมนะครับ โคลาโบอะไรกันนี่ ปกรณัม ตัวละครผู้หญิงนี่หว่า น่ารักทั้งนั้นเลย ว้าว เกียร์ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เพิ่มพลังชีวิตและลดแร่ธาตุที่สร้างเรนเจอร์ 20% รับตั๋วกันเลยครับ เราไม่รอช้านะครับ ไม่ต้องอ่าน skill นะครับ เราไปเปิดกันเลย ก็จะนานนิดหน่อยนะครับ เวลาเข้า มาแล้ว ผมดองตั๋วไว้ตั้ง 57 ตั๋วนะครับ มาเปิดกาชากันเลย ถ้าผมได้ตัวใหม่อย่างน้อย 2 ตัว แล้วก็ผมก็จะนำ 500 เนี้ยไปเปิดเกียร์ 2 ครั้งครับ ยกเลิกหน่อยดีกว่า เปิดได้ตั้งหลายครั้งเลยครับเรา มา โป้ง อุลตร้าเลียวนาร์ดนะครับ เอามาทำไมไม่รู้ครับ GM 11 ครั้งนะครับ เราจะได้อะไร จากตั๋วไหม มา โอ้โห เกมจระเข้งับนิ้ว ต่อไป เฮ้ย ตัวใหม่ เฮ้ย ตัวใหม่ เอาแล้ว ตัวใหม่มาแล้วตัวหนึ่งครับ อย่างน้อยผมต้องเปิดได้2ตัวครับ 55 ตัว 11 ครั้งอ่ะ ผมจะเอาไปเปิดเกียร์ แป๊บ2 ครั้ง ถ้าผมเปิดได้อย่างน้อย2ตัว ถ้าใช้แค่ตั๋วนะ ผ้าคลุมชมพูนะครับ คนนี้เลยยูนิคอร์นนะครับ เปิดต่อไป เอ้ย ลีอา ตกใจหมดเลยคิดว่าตัวใหม่ ต่อไปเลย เดนิสลดหุ่นแตงโมอ่ะ ต่อไป ดีอาร์ม ดีไออีกแล้ว เหลืออีก3ครั้งครับ จะได้ตัวใหม่อีกตัวหรือไม่ แดเนียล โอ้โห มูลนักข่าว เรนเจอร์เดือนที่แล้วนะครับ อ่ะ โอ้โห น่าเสียดาย อยู่ที่ไอเดียหลักเหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะ สุ่มตัวละคร ยกเลิก2ครั้งกดให้3ขอตัวใหม่หน่อยเถอะ GM ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ขอสัก2ตัวก็ยังดีครับ มงอัปลักษณ์มาเลยนะครับ โอ้โห ดีเหลือเกิน โอ้โห ชาวล็อกบอส อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับ ทหารไหม โอ้โห เกลือ ยังไม่เกลือ ยังไม่เกลือ ยังเหลืออีก2ที่ โป้ง โป้ง โอ้โห ได้อีกแล้ว ราชาแก๊งบาว เอาละครับ สำหรับเรนเจอร์เราเปิดไปอันนี้นะครับ มาเปิดเกียร์กันต่อเลย ขอเกียร์ดีๆหน่อยเถอะ GM มา กางเกงยามค่ำ ดีตรงไหน GM เนี่ย ขอเกียร์ไหมไม่ โอ้โห ไม่ใหม่นะ GM ทำร้ายกันเกิน เอาละครับ เปิดอันนี้ไปสักทีหนึ่ง ฮะ อย่างเงี้ยแหละ สวย ได้กบมาตัวหนึ่งนะครับ เอาละครับ มาอยู่กันที่ ID รองนะครับ ผมดองไว้ประมาณ 46 ดองไว้46 ตัวนะครับ มาเปิดกันเลยต่อจาก ID หลักนะครับ มากัน ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกานะครับ ไป เปิดได้ 9 ครั้งครับ ถ้าได้ตัวใหม่อย่างน้อย 2 ตัวแล้วก็ผมก็จะเปิดเกียร์ ฮันงั้นหรือ ไม่เอาอ่ะ อยากได้ตัวใหม่ ขอตัวใหม่เถอะ GM ตุ้ม เทนนิส รถขนแอปเปิล ว้าว ป่ะ ตูม เอ็ดเวิร์ด ซีแคป ซีแคป เอ็ดเวิร์ด ยังไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ
Okay.
เรามาเพื่อเปิดตัวใหม่ มาเพื่อเปิดหาตัวใหม่ GM Red Raptor ไป ลีโอนาร์ดพูดต้นไม้ โอ้โห ไปใหญ่แล้วครับ มา ต่อไป จะไหวไหม ฮัลโหล ตัวใหม่ หรือว่ามันอาจจะไปอยู่ในกาชา 300 รูบี้ ให้เราเปิด 300 รูบี้เพื่อได้ตัวใหม่แทน การเปิดตั๋ว อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ เอาละ มาลุ้นกัน ไป โป้ง เจมนักเวท ไป ต่อไป โป้ง มูลอัศวินชั้นสูง มา ตัวสุดท้ายแล้วครับ มาตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่โป้ง โอ้โหบานักดำน้ำ เอาละครับเปิดตั๋วไม่ได้นะครับเรามาเปิดบี้กันนะครับ ผมจะยกเลิก12ครั้งแล้วกันเอ้ย11ครั้งครับ11ครั้ง 1แล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 cancel 11 นะครับ กดตกลงไปเลยโอเค ลุ้นตัวใหม่กัน โป้ง โอ้โหบราวเด็กประถมไม่อยากได้ครับผมอยากได้ตัวใหม่ ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ เออตระกูลบราวมาเพียบเลยครับบราวชินจิมาไหมเนี่ยไม่ได้มันเป็นคอลลาโบ โอ้โหตระกูลบราวมาจริงๆโคนี่มาว่ะ ฮิเมะ โอ้ครับจบแล้วครับไอดีลองเปิดไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ได้ตัวอมตะมาใช้นะครับแต่เราต้องปั้น ประเด็นคือเราต้องปั้น เอาละครับ เปิดครับ อะไรครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ